สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มาพบกับครูดากันอีกแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนเรื่องชุมชนของเรา เด็กๆรู้จักความหมายของชุมชนไหมคะว่าคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ชุมชนคือกลุ่มคนที่มาอยู่ร่วมกันในเขตหรือบริเวณเดียวกัน โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตร่วมกัน มีวิถีการดำเนินชีวิตคล้ายๆกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์เดียวกันค่ะ สถานที่ต่างๆในชุมชน เด็กๆช่วยครูดาคิดหน่อยสิคะว่าในชุมชนเนี่ยมีสถานที่อะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ สถานที่แรกเลยก็คือบ้านของเรานั่นเอง บ้านเป็นที่อยู่อาศัย โรงเรียนเป็นที่ที่เด็กๆศึกษาหาความรู้ วัด มัสยิด โบสถ์ เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของศาสนาต่างๆ ตลาด เป็นสถานที่ที่มีสินค้ามาวางขายมากมายให้เราได้เลือกซื้อ โรงพยาบาล เป็นสถานที่สำหรับรักษาผู้ป่วย มีคุณหมอคอยตรวจรักษาโรค และมีคุณพยาบาลทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย สถานีตำรวจ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยรักษาความสงบ จับกุมโจรผู้ร้าย ปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าชุมชนของเรามีชื่อว่าอะไร ชุมชนของเรามีชื่อว่าชุมชนลุมพี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชุมชนลุมพีของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง ศูนย์กลางของชุมชนของเราคือโรงเรียน โรงเรียนของเรามีชื่อว่าโรงเรียนลุมพีชนูปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลลุมพี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสถานที่ที่เด็กๆศึกษาเล่าเรียน หาความรู้ และร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ สถานที่ต่อมาคือมัสยิด ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่นับถือศาสนาอิสลาม จึงมีมัสยิดเป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม ใช้ประกอบพิธีละหมาด และยังเป็นสถานที่ชุมนุม พบปะ และทำบุญต่างๆ มัสยิดภายในชุมชนของเราจะมีมัสยิดมูฮัมหมัดอาลียิซอลิฮีน และมัสยิดนูรุนยะมาน และยังมีโรงเรียนสอนศาสนา สอนอัลกุรอาน คือศูนย์การเรียนรู้มูลนิธิพัฒนาอิสลาม และสถานศึกษานูรุลยะมาน เป็นสถานที่สอนหลักศรัทธาต่างๆของชาวมุสลิม สถานที่ต่อมา องค์การบริหารส่วนตำบลลุมพี มีหน้าที่ช่วยดูแลความเป็นอยู่ของชาวตำบลลุมพี ให้มีคุณภาพชีวิต และมีความเป็นอยู่ที่ดี สถานที่ต่อไปนะคะ ร้านค้าต่างๆภายในชุมชน เป็นที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆ เพื่อใช้ในการบริโภคและการดำรงชีวิต สถานที่ต่อไปค่ะ สถานีอนามัย คือหน่วยบริการสาธารณสุขที่อยู่ใกล้ประชาชน ตั้งอยู่ในตำบล เวลาที่เราเจ็บป่วยไม่มาก เราสามารถไปหาหมอที่สถานีอนามัย เพื่อทำการรักษาเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ การปฏิบัติตนในชุมชน เด็กๆสามารถดูแลชุมชนด้วยการทิ้งขยะให้ถูกที่ และช่วยกันคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ช่วยกันทำความสะอาดบริเวณบ้านของตนเองและบริเวณชุมชน ช่วยกันดูแลสาธารณประโยชน์ของชุมชน และเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน อย่างเช่น ช่วยกันเก็บขยะภายในชุมชนของเรา การมีส่วนร่วมกับชุมชน เด็กๆสามารถมีส่วนร่วมกับชุมชนได้ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น กิจกรรมงานมัสยิด งานประจำปี หรือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น อย่าลืมมีส่วนร่วมและเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้น ครูดามีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆรับชม ไปชมกันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้า ก็ไม่มี ชุมชนฉันดี มีสุขจริงเอ่ย
กิจกรรมท้ายบทเรียน ครูดามีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆทบทวนที่เราเรียนกันไป กิจกรรมแรก กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้เด็กๆอ่านคำและสนทนาเกี่ยวกับสถานที่ในชุมชน แล้วเลือกเติมคำให้ถูกต้อง และระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ให้เด็กๆวาดภาพชุมชนตามจินตนาการ และระบายสีให้สวยงาม เมื่อเด็กๆทำใบงานกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูป ส่งมาให้ครูดาและเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูดาลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ